หน้าบ้าน หน้าบ้านพี่ใบนะพี่น้องเบิ้ง ขาวอากซากเลยพี่น้อง มีแต่ก้อนใหญ่ๆ พี่น้องเบิ้ง ตอนนี้มันเซาแล้วนะ ตอนนี้ฝนมันเซาแล้วพี่น้องเบิ้ง ลูกเห็บเบิ้งพี่น้อง ก้อนน้ำแข็งนะถ้าถืกหัว หัวแตกเลยพี่น้อง เมื่อกี้กลับมาบ้าน ว่าจะแวะห้างนะ ดีนะ ตัดสินใจมาบ้านนะพี่น้อง ดีนะ ตอนแรกอะรถอยู่โรงพยาบาลเนาะพี่น้อง เออ ดีนะ ตัดสินใจกลับมาบ้าน คันบ่กลับมานะพี่น้อง รถพังหมดน่ะ เพื่อนรถใครที่จอดข้างทางข้างอะไรแบบนั้นน่ะพี่น้อง อุ้ย พังหมดแหละพี่น้อง แดเมจหมดแหละพี่น้อง นี่คือครั้งที่สองนะที่เห็นแบบนี้นะพี่น้อง ครั้งที่สองแล้วที่พี่ใบอ่ะโดนแบบนี้นะ บ่ฮู้หลังคาเฮือนสิเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ก้อนแบบมันแบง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 เลยล่ะพี่น้อง ปีก่อนโน้นนะแบบผักเผือกนี่เสียหายมากเลยนะ ผัก ตอนนั้นอ่ะ โอ้ย นี่มะเขือเบิ้ง ขนาดมะเขือน่ะ โดนตัดจนขาดเลยเห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้กิ่งนี้ขาดนะ มันแบบว่ามันสับสับสับเลยอะ เบิ้ง มะเขือก็ดกมากเลย อุ้ย พี่น้อง เก็บไปซุปมะเขือนี่ ป๊าด แบบหนักมาก มาแบบแบงแบงเลยอะ รถใครใหม่ๆ นะ ใครซื้อรถใหม่ๆ จอดอยู่ข้างนอกนะพี่น้อง บ่เหลือ บ่เหลือหั่น ก้อนขนาดนี้บ่เหลือ เบิ้ง หลังบ้าน หน้าบ้านเด้ บ่แม่นหลังบ้าน เบิ้ง ก้อนน้ำแข็ง ถังขยะยังไม่ได้เอาออกเลยนะทุกคน นี่นะ ว้า คักหลาย ตาย้าน ตอนแรกว่าจะจอดไปห้างก่อนนะพี่น้อง ถ้าไปห้างข่อย ผัวข่อยด่าตายเลย พี่น้อง ผัวด่าตายเลยเนี่ย กลับบ้าน โอ้ย เก็บมะเขือไปซุปซะมื้อนี้ ไม่มีอะไรกินแล้วก็แกงมะเขือหรือซุปไปพี่น้องนี่เบิ่ง เขือก็หลายอยู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ดีนะกลับมาบ้านทันพี่น้อง เขือหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะออกมาใหม่ มันบ่มีแนวใส่ เดี๋ยวพี่ใบหาแนวมาใส่นะ เขือมันแกลน มะเขือแกลนนะ นี่ แกงอ่อม แกงอ่อมนะ อ่อมมะเขือ ใส่ดอกกะหล่ำ ใส่มะเขือน่ะพี่น้อง เพราะว่าเรามีแบบนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งก้อนน่ะ เดี๋ยวมันเริ่มละลายแล้วพี่น้อง หน้าบ้านเบิ่ง หน้าบ้าน หน้าบ้าน ป๊าด หน้าโรงเรียนเบิ่ง ขาวอากซากน่ะพี่น้อง ปานหิมะพี่น้อง หิมะลูกเห็บพี่น้อง มาแบบหนักจริงนะเพื่อนๆ แต่ตกแค่ 30 นาทีนั่นแหละ ฝนน่ะ ลูกเห็บนี่มาแบบหนักจริง ขนาดก้อนใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่มากนะพี่น้อง โอ้ย